สวัสดีค่ะ เห็นกระแสนี่นะ กระแสผัวฝรั่งวันนี้เนาะ เห็นกระแสผัวฝรั่งวันนี้ เดี๋ยวคือแป๊บหนึ่งสวดมนต์นอนแล้วนะทำวัตรเย็นนอน อยากมีผัวฝรั่งข้อแรกคุณต้องมีเงิน เอามาเงินข้อแรก เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเดินออกจากบ้าน นะ ไปทำงาน ลงสนามเลย ไปทำงาน ทำไมต้องมีเงินค่ารถคุณต้องมี ใช่ไหม ค่าใช้จ่ายในการทำงานคุณต้องมีแต่คุณต้องกล้าได้กล้าเสียไหนๆนะ อยากมีผัวฝรั่งก็ต้องกล้า ไม่ใช่อยู่แต่ในบ้านอยากมีใครก็จะมาหามาให้ และส่วนใหญ่คนที่อยากได้ให้คนอื่นหาให้อ่ะ คือไม่กล้ากลัว ถ้าคุณไม่กล้าคุณกลัว คุณก็ไม่มีโอกาสได้ผัวฝรั่ง คุณต้องกล้า คุณจะเอาชาติไหนก็ได้ ถ้าคุณมีความเดียวมีความกล้า นะ ไปละ บาย